บัดนี้สิพาไปเบิ่งไอ้ผู้เพิ่นถือกหลายเลยเห็นรถตู้มันจอดอยู่นี่ละสินั่งไปเบิ่งกันดิ
พี่น้อง FC เนาะตามแอดไปเบิ่งกันว่าจะเป็นผู้ใดเนาะ
คุณน่ะรถตู้คันบักไง
ได้รถตู้ไหมพี่น้อง
เต็ม
ผู้นั้นรถตู้ไหมค่ะ เปิ้นถูก
ว่าเพิ่นซื้อ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาให้สัมภาษณ์จากบาทเนี่ยผู้ดวงเฮงนะ
เอา โอ้มาแตรถตู้พาย
กับว่านมันไผ
โอ้
นาบุญพระรวย
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันสัมภาษณ์ทั้งเดียวกันบ่ได้คนไทย
เอากระทั่งตัวเนาะผู้ดวงดีดวงเฮงเนาะครับเนาะ
ผู้ใดหลายเนาะ
เอาแกว่าเพื่อนถือกระถืออยู่นำกันทุกคนอยู่แม่นบ่
เอาลงมาบอกให้ฟังเนี่ย
ผู้ได้หลายนี่แล้ว
ลงมาบอกให้ฟังเนี่ยเป็นจังไดไอ้
แม่นไม่แม่นบ่ล่ะ FC สิบ่ปล่อยก็บ่
โอ้ย
บ่ล่ะค่ะเพราะว่าก็
งวดหน้าค่อยตาม
ถูกหลายเนาะ
เอาสนามว่าเป็นหยังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเปลี่ยนมาจังได
อ่ะถอยมา
อย่าปล่อยฝากปล่อยกันเด้อเอามา
คือ
เอานี่ละยืนอยู่นี่ละ
ค่ะแท้ตี
เออบ่มันมีที่ไปที่มาอยู่เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเอาสั่นกันสั่นปูศาสตร์สัมภาษณ์ดีๆมาสั่น
นะเอาของสั้นบ่
เอาเสียก็บ่เสียใจ
กาว่าซื้อเที่ยนึงเอารวยรถว่าซั่นดอก
ก็จังซั่นล่ะแต่ว่าก็ปีนึงก็บ่ถือก็4เที่ยหรอก3เที่ย4เที่ยนี่ล่ะ ส่วนมากมันสิถือตรงๆสิมันหายากเด้โดยส่วนมากก็สิถือต้นบ่
ครับ
วันนี้มันสั่นถือตรงๆซะนะ
ครับผม
เอาแล้ววันนี้มาเขามันมีที่มาที่ไปจังได๋ครับลองเหลาสู่ฟังจักหน่อยเนี่ยนะ
มันเป็นเดี๋ยวที่เราสู้ฟัง ที่ไปที่มานี่มันเป็นเลขไอ้ ไทยบ้านเดียวกันกับทั้งเมียก็คือบุญน้ำโชคอ่ะ
หมอแม่
อ๋อบ่แม่น
โอ้ย
เมียก็คือใจบุญก็คิด เมียก็
มาอยู่บุตรน้ำโชคมันยังคือยางกังกะกังกะ
มันเป็นเอาไหมเนาะมันเป็นคือมันเป็นเลขไอ้ไทยบ้านเดียวกันกับเมีย เมียก็คือใจบุญน้ำโชคเนาะ เมื่อนี่นี่ สาเหตุที่มา ล่ำมือนี่พาเขามาล่ำก็เลยมาจอดรถลี่ไว้พี่ แต่ที่จริงรถก็ออกมาแต่โดนและละแต่บางวันนี้มันมาถึงตัวตรงกับพ่อได้หักลบกบหนี เขาไฟแนนซ์เขาจังซี่นะ ที่จริงในกระตือกน้ำอาจารย์ตรงอยู่แต่วันถือบ่หลายเลขสองตัวเขาก็ซื้อไว้4-5,000สินะหมายถึงว่าเงินถือดิ
ค่ะ
แบบนี้มันก็เลยถือบ่หลาย
หักหลายแต่ไฟแนนซ์หักเป็นล้านเอาโลด
ใช่กว่า
คือหักให้เขาหลายแต่เป็นล้านเอาโลด
รถบ่ได้ดาวนะรถออกมาขี่รถวันนี้ก็ไปหักรถกบหนีเขามันก็หลายแน่นตัว รถออกมาขี่รถนะบัดนี้ก็เลยว่าโอ้วันนี้มันก็พอได้อยู่ก็เลยไปหักรถกบหนีเขา ไอ้มันจวงซะสนอกเจ้าของก็เอาเขาห้อยเกียร์กินไปช่องวันบาท
เป็นไทยเลยเป็นไทยเลยถือเลขเดียวเป็นไทยเลย
ก็เลย นั่นแล้วที่จริงแล้วเลขเพิ่นให้มา3 งวดแล้ว เขามา3 งวดแล้วก็ ความปึกของเจ้าของเนาะความเอาง่ายๆว่าบ่มีวาสนาล่ะไปไอ้สองงวดที่แล้วนะ
ครับ
แต่ก็สั่นก็โอ้สิได้เงินหลายบาทอยู่ที่บัดนี้ ก็เลยบ่เชื่อเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ซื้อนำ
ค่ะ
นะ งวดที่แล้วนี่ก็บ่เชื่อก็บ่ซื้อนำมางวดนี้ลองมันก็น่าว่าซั่นดอกว่า มันพอลองมึงล่ะ
สาม
มันก็บ่เสียหลายปานใด
ดิว่าซั่น ฮะ
สามงวดแล้วติ
มันก็บ่เสียหลายปานใดมันบ่ลองเบิ่งก็ได้
เออ ก็ลองเบิ่งกับบัดนี้ที่จริงแล้วบ่แม่นตัวผมซื้อดอกผมซื้อเลขมันบ่หมาน
โอ
ให้เมียซื้อ
้ ว่าจังซั่นเนาะ
นะ ก็เลยมาปรึกษากันว่าลองมึงดูถูกก็ให้มันถูกโลมีก็ให้มันมีด้วยซั่นดอก ก็เลยตัดสินใจพลาดแต่ว่า FC ก็บ่ต้องน้อยใจ สาเหตุที่บ่ได้ลงให้ FC เบิ่งเนี่ยเอาเจ้าเป็นคนเป็นไทยทำ YouTube แท้ๆคือบ่ลงให้ FC อักเอาแต่เจ้าของบ่ปฏิว่าที่จริงแล้วนะอย่าบ่เสียใจเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ลง
อืม
ตัวเจ้าของเลขนี่ว่าบอกว่าอย่าลง แต่ว่าเพิ่นก็ให้สัญญากันว่า ถ้าเลขถึงงวดนี้เนี่ย
สิให้ลง
เลขถึงงวดนี้ลงเลย
อืม
เลขถึงคันเลขค่อยเข้างวดนี้ค่อยลงค่อยให้ลงแท้
อืม โอ้
เพิ่นวาจั่งซั่น
ครับผม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ไปแก้บนมาแล้วที่เพิ่นก็ไปบนเอาคือกันพญานาคที่เพิ่นมองไปเพิ่นไปบนพุ่นละ
อืม
มาเข้าฝันเพิ่นแต่บอกก่อนนะว่าเลขชุดนี้เป็นเลขฝัน
ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่นไปแก้บนมานี่เพิ่นได้เลขธูปมาบัดนี้
อ๋
อืม
มันก็เป็นสองแง่สองมุมนี่บัดนี้ก็สิเป็นเลขสองตัวนี่บัดนี้
อครับแม่นแม่น ครับ
เลขธูปเพิ่นก็ได้มาคือกันเพิ่น
เลขทูปได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
แต่ว่าในส่วน เลขฝันนี่เพิ่นยังบ่ฝัน
ค่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นฝันแล้วสิฟ้าวลงให้
ครับผม
แต่ว่าก็บอกก่อนเด้อถึงเพิ่นสิบ่ให้สัมภาษณ์เอาเสียงเนี่ย แต่ว่าคันได้ตัวเลขมาเว้าสู่กันฟังสิก็เอาเนาะ
เอาครับ
ครับมันก็ต้องจังซั่น
แต่ว่าก็ยืนยันว่าเป็นเลขเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ถือว่าผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ตัวเฮาก็เสี่ยงโชคคือกันไผก็ได้
ครับ
ฮะนะ
งานครับงาน เอาไงว่าทีมงานช่องนี่ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น
เรื่องจริงเรื่องจริง แต่ว่าที่กล้าลงทุนนี่มันมาตรงกับเลขเซียนม่วนลั่น
ครับ
เซียนม่วนใน
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะน
ครับ
ครับผม
ำนะเพราะว่าเพิ่นเซียนม่วนเพิ่นก็เข้า2-3งวดแล้วเด้เลข3 ตัวนี่เซียนม่วนนี่อย่าไปมองเลข2ตัวให้มองเลข3ตัวเลยเพิ่นถูกตลอด
เป็น ไอ้เลข
อืม
นะบ้ามันมาตรงกันคักแน่แต่ว่าเซียนม่วนถูกโตดซึ่งบุญนำโชคเองก็ถูกอยู่เด้
ถืออยู่ถืออยู่ผมถืออยู่
ก็ได้อยู่แต่ว่าได้โตดล่ะ ดูน้ำโชคก็ ถูกอยู่บัดนี้ก็เลยบุญนำโชคก็เอามาเว้าสู่ฟังที่จริงที่ไปที่มาของเซียนม่วนนี่ก็คือ บุญนำโชคนี่ล่ะเป็นผู้พาไปสัมภาษณ์ ก็เลยได้ทั้งพุ่นมาแน่มาหยิบใจทั้งพี่บ้ามาตรงกันมันมาตรงกันคักแน่แต่เลขตัวนี้เซียนม่วนก็เน้น เลขนี่เนาะ
ครับ
เลขไอ้
816
816นี่ล่ะเพิ่นเน้นแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวโตดนี่
ครับ
เพิ่นเขียนซับไปซับมาอยู่นะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ล่ะงวดเฮาสิเอาที่เด็ดเฮากลับไปเบิ่งเซียนม่วนนำ
ค่ะ
ว่าเซียนม่วนไหนมาตัวใดแล้วก็
มันตรงกันบ่เนาะ
มาตรงกันว่าคันตรงกันนี่เฮาก็ สวัสดีครับเว้ย
อืมจัดการเลย
มูด จัดการเลยวันเถอะ บัดนี้เลขที่เพิ่นได้มาแล้วนี่ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังโลดดอก
ค่ะ
ครับ
เมื่อบ้านเพิ่นไปแก้บน เพิ่นไปแก้บนเพิ่นก็ได้เลขมาอยู่แต่ว่าเลขธูป
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ทำว่าเบิ่งเลขฝันอีกทีหนึงว่าสิเป็นจังได
ว่ามันสิตรงกันบ่เนาะ
แม่นแม่น
เป็นตาลงทุนบ่
แต่ว่าท่านได้ฝันแม่นบ่
แม่นเฮาเว้าเรียงเลข3ตัวเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดสิไปตัดซื้อ2ตัวก็แล้วแต่ผู้ถนัดแต่ผู้ขานี่มากเลยล่ะ3ตัวมันค่อยได้เที่ยละหลายบาท
ค่ะ ค่ะโอ้ติดใจว่าเข้าไป
เอาขอตัวเลขเพิ่นนะ ที่เพิ่นโทรมาบอกวัน
009
เดี๋ยวเด้อวันนี้เด้ออยู่ไสบุล่ะเว้าแล้วก็ได้
คือบ่จดให้ว่าติ
อยู่หม้องไหนล่ะตาก็แห้งบ่ดี
อืม
โอ้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มี2ยอดก็คือยอดเพิ่นรวบรวมเงินไปเฮ็ดบุญเนาะ ก็คือได้9596
อืม
เลขยอดเงินไปเฮ็ดบุญนี่
9596
9596
หัวมันมาตรงกับสูเสียเสียงวดที่แล้วตัวนี้เป็นประสาทอยู่นั่น
แม่น
มันตรงกับเลขธูป
แต่ว่าตรงอันนั้นแล้วว่าพ่อมาบังเอิญกับเลขธูปเพิ่นขอโชคขอชัยเนี่ยจุดธูปไอ้ไข่เนี่ย
ครับ
เลขธูปไอ้ไข่ได้095
อื
โอ
โอ้
เห็นปะ
95
อืม
เป็น
คันผู้ใดมักซื้อ3ตัวก็ซื้อ095รถแล้วล่ะ
อืม
ผู้ใดมักซื้อตัวเดียวก็ซื้อ5รถหรือซื้อ9ไปรถชีนะ
เออ
ซื้อตัวเดียว
อืม
นะ
เลขสามตัว 095
ที่จริงแล้วนี่ยอดทำบุญนี่มันบังเอิญมาตรงกับเลขธูป
อ่า
เป็น9596เพิ่น หลังจากที่จุดธูปแล้ว คือแม่นหลังจากที่ถวายเพิ่นถวายผ้าป่าก่อนบ่ เพิ่นถวายผ้าป่าก่อนค่อยมาจุดธูปบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นถวายผ้าป่าก่อนค่อยมาจุดธูปนี่มันเป็นความบังเอิญอยู่นี่เนาะ
ค่ะค่ะ บังเอิญสิได้โชคกับบ่จ๊ะ
เพิ่นบอกว่าคันได้น่ะสิฟ้าวโทรมาบอก
เมื่อกี้ก็ตรงกันธูปกับฝัน
เลข 3ตัว
อืม
โอ้งวดที่แล้วนี่ธูปกับฝันตรงกันบ่
ธูปได้286แต่ฝันได้618ว่าซั่นเพิ่นโทรมาบอก
แล้วก็มันใกล้เคียงกันเพิ่นจุดตั้งธูปนะแต่ว่าก็สิจัดจุดเที่ยเดียวนี่ล่ะเพิ่นบ่จุดซุมื้อดอก
ค่ะ
คันจุดซุมื้อนี่ย่านได้เอาปิกอัพใส่เอาอยู่
<laughs>
เนาะ เอากัน
เอา ถือให้ทั้ง
โชคให้นะ
FC เบิ่งชัดๆนะ
โอ้นี่บ่เลขบ่
จ้ะ
เอานี่เด้อซุ่มเขามาเบิ่งเด้อ
เอางวดนี้หาเพิ่นได้นำเฮา
เลขพญานาค
นี่เฮียนที่รถนี่มันค่อยจัง
มาทางพี่นะค่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเอาทั้งพี่
ไปมา
เออซ่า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 
ก่อนนี่
ซาซาเด้อค่ะอย่าพึ่งเด้อ โอเคค่ะ
เบิ่งเอาเด้ออันนี้คือเลขสายพญานาค
ครับ
ค่ะ
ที่ผมได้โชคนำนี่แหละ
ครับ
เลขสายพญานาคแต่ว่ายังบ่เป็นเลขฝันเด้
ครับ
ต้องรอฝันอีกเที่ยหนึ่ง
เป็นเลขเพิ่นเสี่ยงโชคจุดธูปแต่ว่าสาเหตุเป็นหยังคือเอาเลขตัวนี้มาบอกก่อนก็คือเลขผ้าป่ามันมาตรงกับเลขธูปเพิ่น มันก็เลย เอามาเว้าสู่กันฟังก่อนให้ติ๊กไว้ซะก่อนอย่าฟ้าวไปซื้อ
ค่ะไป
มาเบิ่งว่าเลขฝันเพิ่นสิตรงกันบ่สินะ
เอาไปซ่อมมันก่อนว่ามันสิมาตรง
เอาไปซ่อมเบิ่งก่อน
กันบ่
นี่นะ
ค่ะ
9596
9596คือยอดผ้าป่า
095คือเลขธูป
095 คือเลขธูป เลขธูปของคุณไข่
ตอนแสง ลงต่ำเลยค่ะลงต่ำให้กอง
บ่
ทางนี่สมๆ
พี่นี่ตรงข้างนี้ครับ
เอาซองนี้น้ำนี่ซอง
โอ้บ่
ซูมจักหน่อยนะ
นี้น้ำเอา
เอานี่เด้อนี่เด้อมีไผอยากถามอีหยังอีกบ่บัดนี่
ค่ะบัดนี้เพิ่นมีนัดมีหมายกันบ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิ
เมื่อใดมันสิฝันบอก
อั นนี้จังซี่ก็สิเว้าตามหลักเนาะฝันนี่มันบ่กำหนดมื้อบ่ได้นี่แล้วแต่มันสิขึ้นจากฝันนี่ล้มหัวลงมื้อใดค่อยฝันก็มันก็บ่แน่เนาะ
เออ เออ
ประมาณก้อนเลขออก 2-3 มื้อนี่
เพิ่นบ่นัดว่าเอ๊ะมื้อนี้สิฝันเลยนี่สิบ่ได้ว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกประมาณเลขก้อนเลขออก2-3มื้อจ้ะ
อ๋อครับผม
จ้ะ
โอเค
อันนี้บ่แม่นว่าชักชวนพ่อแม่พี่น้องไปเสียเงินเสียทองเด้อตัวแอดเองแอดก็ กล้าได้กล้าเสียเนี่ยคนมักเลขเนาะก็ความหมายก็
แต่ก็มึงก่อนอยู่
คือวัดอยู่นี่ก็บ่แม่นว่า ชักชวนกันมาเรียน ดึกๆเอาโลดบ่แม่นจังซั่นดิบ่แม่นเนี่ยดึกเอาดึกเอาโลดบ่แม่นดิ ต้องใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนลางเทื่อมันบ่ตรงกัน ผมเชื่อว่าคนที่เบิ่ง ผมอยู่ตอนนี้ทั้งเบิดเนี่ย คนดวงสิบ่ดวงบ่ดีพร้อมกันดอก
ค่ะ
เนาะ
เออก็สิผู้มักก็สิผู้
คือจังผมนี่ล่ะ3งวดเป็นหยังค่อยมาซื้อแต่งวดนี้เอา2งวดเป็นหยังคือบ่ได้ มันเปลี่ยนซั่นนี่เพราะว่ามันยังบ่ถึงวาระแล้วก็ยังบ่ถึงโอกาสนะ
บ่ทันได้ถึงคิวเฮาว่าเถอะไป
ครับยังบ่ถึงคิวเฮา
ค่ะ
เห็นบ่เห็นชัดบ่นี่
เห็นครับ
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
คันเห็นแล้วก็ เท่านี้ตัวเลขก็ได้
ค่ะเอาวันนี้ก็สิได้ขอบคุณทางอาจารย์เนาะค่ะที่แบ่งปัน
ครับ นี่เนาะ
มื้อนี้ก็หวังว่าสิฮอด FC เฮาคือกันเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับผมครับขอบคุ
ขอบคุณค่
ะ
ณครับขอบคุณครับนี่เด้อ
ะค่ะ ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนั่นก็เป็นแนวทางเนาะค่ะร้านแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งก็รอเลขฝันอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะรอเลขฝันก่อนนะคะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งหรือจังใดก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ใบผู้ละ2ใบ3ใบก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะรอเลขฝันอีกเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วก็เข้า618ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ